ก็สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel นะครับผมเรามาต่อกันเลยครับผม กับแบบฝึกหัดที่ สามจุดห้า นะครับข้อ เก้า ถึงข้อ สิบสอง นะครับผม การหารทศนิยมด้วยทศนิยมด้วยการตั้งหารนะครับผมวิธีทำครับผม โอเคนะครับผม เราจะเอาตัวหารเป็นหลักครับผม ศูนย์จุดแปด นี้เราต้องทำให้เป็นจำนวนเต็ม ศูนย์จุดแปด นี้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เราต้องคูณด้วยสิบครับเพื่อจะทำให้มันเป็นจำนวนเต็มครับผม มาเริ่มกันเลยครับผม สองจุดศูนย์หนึ่งหก ครับผม หารด้วย ศูนย์จุดแปด ครับผม เท่ากับ สองจุดศูนย์หนึ่งหก ครับผมคูณด้วยสิบครับผม คูณก็ต้องคูณด้วยสอง สองจำนวนนะครับผม หารด้วย ศูนย์จุดแปด คูณสิบจะได้เท่าเทียมกันครับโอเค ตัวนี้ก็จะได้ ยี่สิบจุดหนึ่งหก ตัวนี้ก็จะได้ แปดเฉยๆครับโอ้ย หิวข้าวมาเลยครับมัน คล้ายๆเป็นกรดไหลย้อนอะไรไม่รู้ ก็ตั้งหารธรรมดาครับผม ยี่สิบจุดหนึ่งหก ครับผมหารด้วยแปด แปดคูณเลยได้ยี่สิบ แปด สาม ยี่สิบสี่เวียนกรรมมันเกินแล้ว แปด สองครับผม สิบหกลบกันเหลือสี่ชักจุดลงมาก่อนนะครับผมชักขึ้นไปข้างบนด้วย โอเคครับผม แล้วก็ชักหนึ่งลงมาครับผม แปดคูณได้สี่สิบเอ็ดครับผมแปดห้าสี่สิบครับผม ลบกันเหลือหนึ่งครับผม โอเคครับใส่จุดเติมศูนย์ให้มันด้วยครับผมจะได้ไม่หลง สุดท้ายชักอะไรลงมาครับผม หกลงมาครับผมเห็นไหม โอ้ยนี่มันขวางทางเลย หกลงมาครับผม แปดคูณได้สิบหกแปดสองสิบหกครับผมลบกันเหลือศูนย์ครับผม ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับผม ก็ดอดอครับดังนั้นครับผม สองจุดศูนย์หนึ่งหก หารด้วย ศูนย์จุดแปด เท่ากับเท่าไหร่ครับผม สองจุดห้าสอง ครับผมเรียบร้อย เรามาดูข้อสิบกันเลยครับผม เก้าจุดหนึ่งสามแปด หารด้วย ศูนย์จุดสี่ เหมือนเดิมครับผม วิธีทำ เก้าจุดหนึ่งสามแปด หารด้วย ศูนย์จุดสี่ เท่ากับ เก้าจุดหนึ่งสามแปด คูณสิบ หารด้วย ศูนย์จุดสี่ คูณสิบ เท่ากับ เก้าสิบเอ็ดจุดสามแปด หารด้วยสี่ ก็มาตั้งหารเลยครับผม เก้าสิบเอ็ดจุดสามแปด สี่คูณอะไรได้เก้า สี่สองเป็นแปดลบกันเหลือหนึ่ง ชักหนึ่งลงมา สี่คูณอะไรได้สิบเอ็ด สี่สองเป็นแปดลบกันเหลือสาม เติมจุดข้างบนแล้วชักจุดลงมาแล้วก็ชักสามลงมาด้วยครับ สี่คูณอะไรได้ สามสิบสาม สี่คูณเจ็ดได้ยี่สิบแปดนะครับผม ลบกันเหลือ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ สี่คูณแปดสิ สี่คูณแปดเป็นสามสิบสองโอเค ลบกันเหลือหนึ่งครับผม ชักแปดลงมา สี่คูณสี่เป็นสิบหกลบกันเหลือ สองครับผมโอเคเติมจุดให้มันเพื่อจะได้ไม่งง ทีนี้ก็เติมศูนย์ใส่หลังเลขแปดครับแล้วก็ดึงออกมาครับผมเพราะมันยังไม่ลงตัว ปึ๊บสี่คูณยี่สิบครับผม สี่คูณห้าได้ยี่สิบ ก็เติมศูนย์เติมจุดให้มันครับผมตามนั้นแหละ ก็เรียบร้อยครับผมยาวนิดนึงครับข้อนี้ ดังนั้นครับผม เก้าจุดหนึ่งสามแปด หาร ศูนย์จุดสี่ เท่ากับ ยี่สิบสองจุด แปดสี่ห้า ครับผม ก็ตอบครับผม ยี่สิบสอง จุด แปดสี่ห้า ครับผม อ่าโอเคครับผม เรามาดูข้อที่สิบเอ็ดโหเยอะมากขึ้นเรื่อยๆครับผม วิธีทำ สิบแปดจุด สองห้าห้าครับผม หารด้วย ศูนย์จุดหก เท่ากับ คูณสิบเหมือนเดิมครับผม สิบแปดจุดสองห้าห้า คูณ สิบ หารด้วยโอ้มันยาวจังเลยนี่ งงเลยเนี่ย ศูนย์จุดหก คูณสิบ เอา ทำโจทย์มายาวมากครับเนี่ย ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดห้าห้า หารด้วยหกครับผม ก็ตั้งหารเลยครับผมธรรมดาธรรมดาครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดห้าห้าครับผม หารด้วยหก หกสามสิบแปดลบกันเหลือ ศูนย์ชักสองลงมา หกคูณอะไรได้ สองครับผมไม่มีครับใส่ศูนย์ให้มันครับผม เติมจุดด้วยนะครับผม เติมจุดด้วยชักห้าลงมาครับผมหกคูณได้ยี่สิบห้าครับผม หกสี่ครับผมยี่สิบสี่ครับผม ผมจะไม่พูดจุดนะ แต่ว่าจะเติมให้มันอยู่โอเคนะครับผม ลบกันเหลือหนึ่งครับผม ทีนี้ชักห้าลงมาครับผม ห้าตัวที่สองนะครับทีนี้ โอเค ห้าตัวแรกคือตัวนี้ หกคูณอะไรได้สิบห้าครับผม หกสองสิบสองครับผม ลบกันเหลือ สามครับผม ศูนย์จุดศูนย์สาม เติมศูนย์ใส่หลังเลขห้าแล้วก็ชักลงมาครับผม หกคูณได้สามสิบครับผม แน่นอนหกคูณห้าครับผม ได้สามสิบครับผม ลบกันเหลือ ศูนย์ครับผม ก็ ตอบเลยครับดังนั้นครับผม สิบแปดจุด สองห้าห้าหาร ศูนย์จุดหกเท่ากับ สามสิบจุดสี่สองห้าครับผมก็เอาตัวนี้ไปตอบนะครับผม โอเคนะครับผม เรามาดูข้อสิบสองครับข้อสุดท้ายครับผม วิธีทำ สามจุดหก เก้าหกหาร สองจุดแปด เท่ากับคูณสิบเหมือนเดิมครับผม สามจุด หกเก้าหก คูณสิบ หารด้วยสองจุดแปด คูณสิบครับผมเท่ากับ สามสิบหก จุดเก้าหกครับผม หารด้วยยี่สิบแปดครับผม แล้วเราก็มาตั้งหารเลยนะครับผม